สวัสดีครับตีนะครับ จะมาเล่าความรู้สึกหลังดูภาพยนตร์เรื่อง Transformer Rise of the Beast ให้ฟังกันนะครับ โดยผมไปดูที่ SF สาขาเซ็นทรัลรามอินทรารอบ 10 โมงครึ่งภาคไทย ซึ่งเป็นรอบแรกของวัน แต่คนดูเยอะกว่าตอนที่ผมไปดูหนัง Guardians ภาค 3 กับ Across the Spider-Verse อีกนะครับ และเห็นผู้ชมเพศหญิงมากกว่า 2 เรื่องนั้นด้วย ทั้งที่มันเป็นหนังแนวผู้ชายดูมากกว่า สงสัยพวกเธอไปดู Bumblebee กัน เหมือนตอนที่ไปดู The Rock ในหนัง Black Adam โดยหลังจากที่ดูมันจบแล้ว ผมรู้สึกคุ้มค่ามาก แม้จะได้ดูฟรี หลังจากดูครบ 9 เรื่อง ตามที่บัตรสมาชิกแจ้งไว้ ผมให้ 9 เต็ม 10 ไปเลยครับ หัก 1 คะแนน เพราะตัวร้ายตายง่ายไปหน่อย แต่ตอนแรกดูเทพมาก ซึ่งมันเป็นจุดอ่อนของหนัง Transformer ทุกภาคนั่นแหละครับ มีแค่เรื่อง Bumblebee เท่านั้น ที่ตัวร้ายตายยากขึ้นมาหน่อยหนึ่ง น่าจะเป็นเพราะมันเป็นหนังแนวครอบครัว ดูได้ทุกเพศทุกวัย แม้จะมีฉากวินาศสันตโรเยอะก็ตาม ส่วนระบบเสียงดังกระหึ่มมาก ฉากระเบิดตูมตาม หรือฉากที่ยูนิคอร์นเปล่งเสียงออกมา รู้สึกเหมือนกับที่นั่งจะสะเทือนตามไปด้วย แต่ฟังไม่ค่อยชัด น่าจะเป็นเพราะเสียงแบบหุ่นยนต์ ถ้าใครชอบรู้แบบละเอียด แนะนำให้ไปดูซับไทยจะดีกว่านะครับ เพลงประกอบก็ฟังแล้วมันดี ฉากต่อสู้ดูอลังการหลายฉาก โดยเฉพาะศึกสุดท้าย มุมกล้องดีมาก งานภาพก็สวย เช่นเดียวกับทิวทัศน์ในประเทศเปรู โดยเฉพาะฉากในป่า และมีการแสดงประเพณีกับวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่นด้วย เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ ค่อนข้างสมเหตุสมผล มีสายสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว ไม่ได้เน้นความเก่งแบบโชคช่วยของผู้ชาย หรือความเซ็กซี่ของผู้หญิง แต่เน้นใจสู้กับใช้ความรู้ด้านโบราณคดี ซึ่งอาจทำให้บางคนรู้สึกเบื่อได้ โดยเฉพาะช่วง 20 นาทีแรก แต่ 5 นาทีตอนเปิดเรื่องทำได้น่าสนใจดี ภาคนี้ไม่มีทหารเลย แต่พลเรือนที่เป็นตัวเอก มีส่วนสำคัญที่ช่วยทำให้ภารกิจสำเร็จ มุกตลกเรียกรอยยิ้มได้เยอะ แต่ไม่ถึงขนาดหัวเราะออกมา ถือว่าบทดีกว่าหนัง Transformer หลายภาค หุ่นยนต์ฝ่าย Autobot ที่มีบทบาทมากที่สุดคือ Mirage กับ Optimus Prime ฝ่าย Maximals เป็น Optimus Primal กับ Airazor ที่เหลือแม้จะเป็นตัวประกอบ แต่ก็มีความโดดเด่นเป็นของตัวเอง มีฉากการสูญเสียบ้าง แต่ไม่ได้รู้สึกว่าถูกยัดเยียด หลังสถานการณ์กลับมาเป็นปกติ ช่วงท้ายจะมีฉากที่ทำให้แฟนจักรวาลนี้รู้สึกตื่นเต้น มีฉาก mid credit หนึ่งตัว เป็นฉากที่ทำให้โล่งใจว่าตัวละครบางตัวยังอยู่ ไม่ถึงกับจำเป็นต้องดู แต่มันมาเร็วนะครับ ไม่ได้รอนานมาก สรุปคือจักรวาลหนัง Transformer ยุคใหม่นี้ เริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้งแล้ว แบบนี้น่าจะได้ไปต่ออีกหลายภาค มาถึงช่วง spoil กันแล้วนะครับ ใครไม่อยากรู้ก็ปิดได้เลย อย่างแรก เรื่องนี้ไม่มีฝ่าย Decepticons หรือ Predacon นะครับ ตัวร้ายมีแค่พวก Terrorcons กับ Unicron ที่เป็นหัวหน้า ซึ่งยังไม่ตายในภาคนี้ ตัวละครฝ่ายดีตายจริงหนึ่งตัวคือ Airazor ส่วน Bumblebee ตายแล้วฟื้น แม้จะดูง่ายไปหน่อย แต่เชื่อว่าหลายคนยอม และ Mirage แค่หลับไป ก่อนตื่นขึ้นมาในฉากเครดิต เมื่อตัวเอกซ่อมร่างกายให้มันแล้ว ช่วงท้ายของเรื่องปูทางไปหาพวก G.I. Joe ตัวละครในจักรวาลเดียวกันกับ Transformers และ Optimus Prime ในภาคนี้หัวร้อนมาก ไม่เป็นมิตรกับมนุษย์ในตอนแรก แต่กลับใจในช่วงท้าย ก็มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ